เฮ้ยเจ้า สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่กับผม InGamer และเกมที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ขณะนี้คือเกม Trials Fusion เป็นเกมที่แจกฟรีอยู่ในระบบ U Play นะฮะ สามารถโหลดกันมาเล่นได้เลยฟรีๆ ไม่เสียตังค์นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ไม่ถึงตรงไหนหรอก ตอนนี้ผมก็เพิ่งเริ่มเล่นอยู่ใน แบบอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นแบบด่านฝึกๆอยู่เลยอ่ะ ก็แบบจะ cast ไงว่าจะแบบให้พ้นด่านฝึกไปก่อน แต่ทีนี้ว่าแบบ เล่นไปแล้วก็ตายครับ ก็เลย cast แม่งเลย เอามันไง ก็วิธีการเล่นนะครับ กด R ก็จะไปที่ จุดเริ่มนะครับ กดลูกศรขึ้นเนี่ยจะเป็นการเร่งความเร็ว กด เอ้ยเจอ ลูกศรลงข้างล่างเนี่ยจะเป็นการลดความเร็วนะครับ เป็นเบรก กดไปข้างหน้า ลูกศรไปข้างหน้าเนี่ย ไปทางทิศขวานี่ก็จะเป็นการม้วนไปข้างหน้านะฮะ ส่วน ลูกศรทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการยกหน้านะฮะ อือหือ ไปต่อไป อื้อเชื่ออื้อ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ เกมเล่นง่ายๆครับ ไม่เครียดอะไร แต่เล่นไปนานๆมันก็เครียดอะนะ เกมแบบนี้ เฮ้ยเจ้อ โอเค ผ่านแล้ว ไปต่อ ค่อยๆเล่นครับ เกมแบบนี้ไม่ต้องเรียด เอ้ย ไม่ต้องเครียด ลีลาเยอะเดี๋ยวก็แพ้นะ ค่อยๆเล่นไป ขอม้วนหน้าสักนิดนึง อุ้ย สวย ค่อยๆลงแบบนิ่มๆ นั่นแหละ ต่อไปยกล้อม้วนหลัง สัก3ที 1 2 3เฮ้ยเจ้าเอ้ย ตูม อะชะ อ้าว สะพานพัง ยกหน้าไป ฮึบ 1รอบ จัดกันไปแบบสวยๆนะฮะ ฟิว เฮ้ย ชิบม้วนหน้า ลง ลง นิ่มๆ เฮ้ย อ๋อ กดตัว R เนี่ย มันจะเป็นการเริ่มต้นด่านใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดกด backspace เนี่ย ไอตัวลบเนี่ย ก็คือมันจะเป็นการไป เริ่มต้นใหม่ที่จุด checkpoint นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย พอแล้ว เทพไปเดี๋ยวตาย นี่ นี่ กด backspace นะครับ กลับไปที่จุด checkpoint ครับ เราก็พุ่งไปแล้วครับ โอ้โห ขึ้นเนินเขาไป ม้วนครับ ม้วน ม้วน ยกล้อม้วนไป 1 2 2 พอ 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 นั่นแหละ โอเคครับ ข้างหน้ามีบันไดครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไป อย่ารีบนะฮะ เฮ้ย ขอยกล้อ ยก ยก เอ้ย ผ่านแล้ว อะไรเนี่ย R retry view โอเคครับ ใช้เวลา1นาที อูวะเหรียญทองแดง ก็ลองมาหาเล่นกันดูนะครับ สามารถโหลดฟรีได้ที่ระบบของ U Play เลยนะ ลองมาเล่นกันดูครับ เกมฟรีครับ ไม่เสียตังค์ U Play สมัคร ID แล้วก็ลองเล่นกันดูสนุกนะเกมนี้ก็ เล่นเอาชิวๆอ่ะ ไม่เครียดครับ ก็สวัสดีครับทุกท่านแค่นี้แหละ มาแนะนำเกมเฉยๆ